สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถสวยทรงน่าใช้ 1 คันนะครับกับ SUV สภาพงาม ตัวนี้สวยสมบูรณ์ทั้งคันเลยครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ SUV Turbo Pajero 3.2 ดีเซลขับ 2 ปี 2009 นะครับ รถสวยสมบูรณ์ทั้งคัน หน้าเดิมท้ายเดิมไม่เคยชนน็อตเดิมทั้งคันครับ คันนี้สภาพงามทรงงามจัดไปในราคา 329,000 บาทนะครับ 329,000 บาทกับรถทรงครอบครัว รถ SUV รถ 7 ที่นั่ง รถอเนกประสงค์ ท่านจะเรียกแบบไหนก็ใช้ได้หมดครับ ใครเข้าใจสนใจไปเช็คไปชมดูรถทดลองขับนะครับ จัดทรงแต่งมาให้งามๆนะครับ และหลังคามาพร้อม ชุดแต่งรอบคัน ดอกยางเต็ม เกียร์เครื่องยนต์แน่นๆครับคันนี้ทรงดีสภาพดี ราคาดี มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เป็น 7 ที่นั่งนะครับกับรถ SUV นะครับ Mitsubishi Pajero ดีเซล 3,200 ดีเซลออโต้นะครับ ปี 2009 ครับ กับรถสวยๆ สภาพงามนะครับ จัดทรงมาแล้วนะครับ ใครที่สนใจถูกใจเข้าใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่มินบุรีนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดส่งทั่วไทย แล้วก็จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับ รับประกันว่าไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำเลยครับ คันนี้สภาพเดิมเอาไปใช้งานกันต่อนะครับ ภายในเบาะหนังระบบไฟฟ้า กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับ รถทรงดีราคาแบบนี้มาเช็คมาชมดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพด้วยตาของท่านนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นเราคัดให้เราเช็คให้เราหามาแล้วนะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจกับงบประมาณที่ท่านเตรียมนะครับ โดยรวมเป็นรถที่สวยน่าใช้กับ SUV รถครอบครัวแบบนี้นะครับ สวยชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ มินบุรี บริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทย เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0บาทได้ครับ คันนี้สวยสมบูรณ์กับ SUV เห็นแล้วก็อยากจะได้สักคันเลยนะครับ ประเด็นก็คือเงินไม่มี ใครมีเงินใครกำลังหานะครับ จัดได้จัดเลยนะครับ ตัวนี้สวยทั้งคันนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมสภาพดีราคาน่าจับน่าจอง SUV 7 ที่นั่งรถครอบครัวเป็นเทอร์โบนะครับ 3,200 เทอร์โบดีเซล รถสวย สภาพงามงามทั้งคันเดิมทั้งคันเลยครับ จัดทรงไว้เท่านั้น ใครที่สนใจเข้าใจหาปาเจโร่นะครับ คันนี้สภาพงามราคาดี จัดได้ต้องจัดนะครับ สวยจริงครับ หน้าเดิมท้ายเดิมไม่ถอดน็อตเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆ แสดงว่าไม่มีชนหนักอัดต่อพลิกคว่ำแน่นอนครับ รถอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้มากๆครับ